จบครึ่งแรกไปแบบกร่อยๆหน่อยนะครับสำหรับบรรยากาศจากร้านแชมเปี้ยนส์บาร์ซึ่งตกว่าร้านแห่งนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นแฟนบอลชาวฝรั่งเศสนะครับ ตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันนัดนี้เนี่ยก็ได้มีการร้องเพลงชาตินะครับและเพลงลามาซายัสกันอย่างอึกทึกและคึกคักครับ แต่ว่าหลังจากที่แมตต์ฮุมเมลส์นะครับกองหลังทีมชาติเยอรมันเนี่ยทำประตูออกนำไปก่อนทำให้กองเชียร์ที่นี่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ อยู่รายล้อมผมเต็มไปหมดเนี่ยก็เรียกว่าเสียงเนี่ยเงียบลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยก็มีความหลากหลายนะครับ เพราะว่ามีแฟนบอลชาวเยอรมันที่นั่งอยู่ทางด้านหลังนั้น ก็เสียงเฮคึกคักขึ้นมาทันทีครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ฝรั่งเศสมีโอกาสที่ได้ลุ้นประตูเนี่ยก็มีเสียงลุ้นเสียงหวาดเสียวอยู่อย่างต่อเนื่องคาดว่าถ้าครึ่งหลังถ้าฝรั่งเศสทำประตูได้ ร้านนี้เรียกว่าเสียงดังแทบจะร้านแตกแน่นอนครับ เดี๋ยวเราคุยกับชาวฝรั่งเศสสักหนึ่งคนนะครับ ที่มาดูฟุตบอลนัดนี้ So what what do you think about of the second half?
You know, at the end of the day, the match will be very difficult for Germany or France. I'm not sure who will win. It will be a question of details. Congratulations to Germany, who scored a goal for the first half, but I'm sure France will be back second half.
Yes. So what's what's your hope? What what do you hope the score gonna be when the game finish?
Honestly, I hope France two, Germany one.
Who will score? Who do you think will score?
Uh, you know, soccer is not a rocket science. It's not a scientific science. I'm not sure. Honestly, here,
Anyone now?
I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. Or, you know, even two two and then penalties and France will win. At the end of the day, France will win, I'm sure.
Good luck for the second half.
Thank you.
นะครับชาวฝรั่งเศสท่านนี้เนี่ยบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยจะจบลงด้วยชัยชนะของชาวฝรั่งเศสอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่บอกได้ว่าใครจะเป็นคนทำประตูนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศเนี่ยนะครับคึกคักเป็นอย่างมากชาวฝรั่งเศส
Sorry?
What you, who do you think gonna score in the second half?
Uh, I mean, it will be very hard for us to uh, to to score a goal, but it's possible. We French and Napoleon the first said nothing. Well, he said impossible is not a French word, so we can do it.
Good luck for the second half นะครับท่านนี้มาแนวปรัชญานะครับ บอกเลยว่าคำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสนะครับ เป็นคำพูดที่ผมถามหลายคนเนี่ยก็พูดคำนี้กันหนาหูมากเป็นคำยอดนิยมคำหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งร้านนะครับ ไปดูข้ามฝั่งกันว่า ร้านที่เป็นฝั่งของชาวเยอรมันที่ไปเชียร์กันเยอะๆเนี่ยบรรยากาศที่นั่นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สุขุมวิทสิบเอ็ดเนี่ยเรียกว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบดูฟุตบอลจริงๆนะครับเดินข้ามฝั่งถนนมาเนี่ยก็จะเห็นร้านผับบาร์นะครับที่มีฟุตบอลเนี่ยเปิดให้ดูกันเต็มไปหมดครับและร้านแห่งนี้นะครับเคยมาแล้วครั้งหนึ่งใครที่ติดตาม เนชั่นมิตรไนท์ สัปดาห์ที่แล้วน่าจะจำได้โอเยอรมันเบียร์เฮาส์ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในในบรรยากาศหลังจากเยอรมันนำอยู่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยกองเชียร์ที่ สวมเสื้อ ทีมชาติเยอรมันนะครับทั้งไทยแล้วก็ชาวต่างชาติชาวเยอรมันเองก็เยอะกลุ่มนี้ผมเดานะน่าจะเป็นแฟนบอลชาวไทยนะครับที่เกาะกลุ่มแล้วก็รวมตัวกันมาเชียร์ เออกำลังถ่ายรูปกันอย่างคึกคักนะครับ เดี๋ยวรอให้ถ่ายรูปกันเสร็จก่อน นะ <laughs> เดี๋ยวเชิญคุณผู้ชมมาทางนี้เลยครับนี่นี่กำลังถ่ายรูปกันอย่างคึกคักนะครับ เนี่ยครับกำลังสนุกสนานเลยนะครับบรรยากาศที่นี่เยอรมันนำอยู่ด้วย หนึ่งศูนย์ ครับ จบ จบเกมจบเกมจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ครับคืนนี้ มีมีเถียงกันบ้างแต่ว่าทุกคนฟันธงว่าเยอรมันชนะใช่ไหม ใครจะยิงประตูอีกบ้างครึ่งหลัง ให้ให้ร้องเพลงเชียร์สักหน่อยหนึ่งได้ไหมเนี่ยตอนนี้ได้ไหม เดี๋ยวให้ร้องเพลงเชียร์เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็มีนะครับบอกว่าเยอรมันเนี่ยจะชนะทั้งนั้นนะครับอ่าโอเค ฟังเพลงเชียร์ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศคึกคักนะครับในการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวติดตามครึ่งหลัง
ผมรู้แล้วฮะนัทว่าเอมเชียร์ใคร
ดูดูออก